w e l come back to Speed Lab where today we're taking an in-depth look at one of the most talked-about release in the world of luxury travel and automotive engineering the 2026 Toyota Motor Home Toyota has always been a brand associated with reliability efficiency and smart engineering but in 2026 t h e y v e taking up a not by blending their expertise in automotive technology with the comfort of a high-end home on wheels เลตสตาร์ทไบค์ติ้งแอนด์โอเวอรัลล์ฟีลสำหรับรถคันนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีนิวโตโยต้ามอเตอร์โฮมอีสต์ดีไซน์สำหรับนักเดินทางผู้ต้องการความอิสระบนถนนเปิดโดยไม่ต้องเสียสละในด้านความสะดวกสบาย,ประสิทธิภาพ,หรือเทคโนโลยีบิวอ่อนเอเรอ์อินฟอร์ชั่นชาร์จซิสกับโตโยต้าสุดท้ายสไลไว้มาเทียร์ล์อีกอัพเฟอร์บอทสตริงและปรับฟุ่ยเอฟฟิเชนซีจากด้านนอกมันชัดเจนว่าโตโยต้า HN ทำรถ SUV เทปจีเวนอิสเลก แอโรดินามิกไลน์เอสลี่เอสเอโอเพชรไวด์ชิลล์และเอฟลูอิงรูฟไลน์ที่ปรับปรุงแอฟลูและลดแรงต้านที่ความเร็วสูง LED แมทริกหัวไฟและดินามิกเทลไลท์ให้ดูทันสมัยพรีเมียมพรีเซนต์วายเดอร์พาร์โนรามิกไซด์วินโดว์ LED เนเชอรัลไลฟ์ฟลัดเข้ามาในห้องโดยการสร้างและแอร์รีและเปิดฟิลล์ก่อนที่คุณจะขึ้นรถเมื่อคุณเข้ามาภายในภายในจะเป็นเหมือนแฟลตเล็กๆหรูหราบนท้องฟ้า Toyota's attention to detail is visible in every corner The layout is designed to maximize space without feeling cramped Premium leather seating with memory foam cushioning provides exceptional comfort for long d r i v e The front captain chairs reveal t o face the living area making it easy to transform the driving cabin into part of your living space when parked The kitchen area comes fully equipped with a smart induction cooktop a convection microwave เอคอมแพคต์บัดเอฟฟิเชนต์รีฟรีเจอร์เตอร์และอีเวนเอบิลอินคอฟฟี่แมชชีนเคาน์เตอร์ท็อปอาร์ฟินิชเชตในเอไลท์ไวท์คอมโพสิตแมทเทอเรียลที่ไม่มีกราเนียลและมีพื้นที่สำหรับเก็บของมากมายพร้อมตู้เก็บของแบบเปิดตู้ที่ใช้ได้ในพื้นที่ใช้สอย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 พื้นที่ใช ยูไฟล์เดอะเบดรูมอุปกรณ์พร้อมด้วยแอคเวย์ไซส์เบดอันเดอร์เบดสตอร์เรดแอนด์แบล็กเอาท์บลายฟอร์プライเวสีเดอะเบดรูมอีสเซอร์ปริซิงลีสปาร์เชียส์สำหรับเออท์เตอร์โฮมออฟดิสไซส์ฟีเจอริงเอเรนฟอร์ชาวเวอร์เอโมเดลซิงแอนด์แอนอีโคฟลัดตอเรลสิสต์เอมทัสบอร์ดวอเตอร์เอฟฟิเชนต์แอนด์ออร์ดอลคอนโทรลโตโยต้าแฮส์เอลโซอินทิเกรตต์เอเซ็นทรัลคอนโทรลสิสต์เอมท์แดทอัลโลยูทูเมนต์ไลทิงคลิเมตเอนเตอร์เทนเมนต์ S and s ecurity feature from either A wall mount touchscreen or A smartphone app Under the hood, the 2026 Toyota Motor Home is powered by a hybrid diesel-electric drivetrain, giving it both the range and torque needed for cross-country travel while keeping fuel consumption low. The diesel engine kicks in when extra power is required, such as climbing steep i n c l e a n e s or towing, while the electric motor handles low-speed cruising and city driving. Together เด็ดเดลิเวอร์และอิมเพรสซีฟ400ฮัตต์ทาวเวอร์และเอซับสแตนเชียล650ปอนด์ฟีทออฟทอร์โตโยต้าคลีมเอคอมบินเอตฟูลเอฟฟิเชนซีออฟราวบ์สิบแปดไมล์แปร์กิลลอนวิชอีสเอ็กซ์เซลเลนต์สำหรับเอมอเตอร์โฮมในดิสคลาสต์เดอร์ซูสเพนชั่นซิสเต็มอีสฟูลลี่เออแดปตีฟแอชจัสติ้งอัตโนมัติคอลลีเบสออนโรดคอนดิชันทูเอนชัวเอสมูดไรท์เบรกอิงอีสเอ็นฮาร์ดวิธเรเกนเกเรทีฟเทคโนโลยีรีแคปเปอริงอินเออร์ อีกแอลโซคัมอุปกรณ์พร้อมกับโตโยต้าฟูลสวิตช์ออฟเซฟตี้ฟีเจอร์รวมถึงแอดัพตีฟครูซคอนโทรลเลนคีปปิ้งแอทเซสไบรท์สปอตมอนิเตอริงและ A สามร้อยหกสิบดีกรีคัมเมร่าซิสเต็มแดดเมคพาร์คิ่งแอนด์เมนูวอริงไฟเอเชียแดนยูทเอ็กซ์เพกฟรอมเอวีคิวเอลออฟดีไซน์ดริฟต์วิ่งเดอร์โตโยต้ามอเตอร์โฮมฟิลสุดเซอร์ไพรส์ซิงลี่รีฟァร์เดอร์สเตียร์ชิ่งอีสไลเซต์พรีเซเช่แอคเซลเลเรชันอีสมูดตั้งทูเดอะไฮบร แอนเคบิโนย์อีส์แคปทูเอมิเนียมทรูเอ็นฮานซาวอินซูลเลชันลองดิสแตนทรเวลฟีลเอฟฟอร์เลสแอนแท้งทูเดอะรัดฟูลเทนแอนไฮบริดเอฟฟิเชนซียูแคนคัพเวอร์เอ็กเทนเด็ดดิสแตนซ์ without constantly searching for a refueling station ออปติคัพเปอร์บิลิตี้อาร์อนาเธอร์ไฮไลท์โตโยต้าแฮสฟิตต์เดอะมอเตอร์โฮมวิดรูฟมัลส์โซลาร์พาร์เนลแดชแคนพาวเวอร์เอเซนเชียลซิสเต็ม for day without running the engine แถมยังโซ่เอบิลิ่งวอเตอร์เพอร์ฟิเคชันซิสเต็ม Making it possible to camp in remote location without worrying about portable water supply. When it c o m e to pricing, the 2026 Toyota Motor Home s t a r t at around 185,000 dollar for the base model, which already come well equipped. Higher trim with luxury upgrade like heated floor, upgrade audio, expanded solar capacity, and advanced autonomous driving feature can push the price up to about 230,000ด o l l a r While it's certainly a significant investment, it's clear that Toyota is offering a blender of engineering, comfort, and long-term reliability that will appeal to serious travelers and road-trip enthusiasts. For those who want the flexibility to explore without giving up modern convenience, this motorhome delivers on all fronts. The 2026 Toyota Motorhome ISN just a vehicle, it's a complete travel experience. วันท like so like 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 ี่คุณกำลังเดินทางหรือกำลังออกเดินทางไกลดีส์แมชชีนนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เส้นทางรู้สึกเหมือนบ้านหากคุณต้องการฉันสามารถสร้างเวอร์ชันที่สนุกสนานขึ้นและสนทนาแบบยูทูบสไตล์ของดีส์ในภาษาอังกฤษเพื่อให้รู้สึกเหมือนคุณกำลังพูดคุยกับผู้ฟังโดยตรงนั่นจะทำให้เสียงมันดูน้อยลงในรีวิวและมีมากขึ้นและบนกล้องการแสดงอารมณ์ที่คุณชอบจะทำให้ดีส์นั้นดี